แม่ยังท่านนี่พากันอากเรียนไฮโลกันเตี้ย
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพระเอกเตี้ย
ไฮโลครับผมเรียนโบกครับผม
เรียนโบก โบกหยัง
โบกตำบักหุ่งเนี่ยนะพี่
โอ้
เกิดแล้วไม่เกิด
เอาท่านนี่คือว่ามากินน้ำเพลินนี่ คือว่าไปกินน้ำเพลิน
โบกเบอร์สองบ่
กินก่อนเลยโอ้ยไทยสารคาม <laughs> พี่หนูบนนะครับ อันนี้ตำบักหุ่งเย็บพวงนี่พอนำมาส่งนะครับตำปลานะครับโอ้คือดำปีปีแต่ว่า
ปลาแดกดีเนาะ
ก็ไปเย็บพวง <laughs> มันตีไหม
เฮ้ยเฮ้ยโดสองตัวเลยโด
เออนี่ปลาเผา
สองตัวเลยโด
นะครับ
มันขาคนลุ่มสกัด
โอ้ย
อะไรเหยียบ
โอ้ยพัดลมก็ได้ โอ้ยเนาะ
แล้วขั้วมันก็เลย
ใครอยู่มันเย็นอยู่น่ะ
โอ้ยเหยียดบาปมัน ซาลาเอ้ยซาลาจะเปลี่ยนพัดลมด้วยล่ะ
นั่นเป็นหยังกัน
นะมันเป็นพัดวี่ไป
เป็นแอร์ไปแล้วครับ
มันคือสังคมกลมหนาเคยเดี๋ยวคือว่าพากันกินบัดนี่ ฮะ
เพราะของกินอยู่ค่ะ
เฮ้ย พวกเด็กติดเกม นี่เนี่ย
อีจังลูกแกวันที่
เลี้ยขนมหมดไป เอามากินเถอะแม่ เพิ่นเมาหมดเลยบ่
เอาชุดที่นั่นอยุตู้
แซ่บบ่นี่บ่ปากบ่เว้านี่กินเอากินเอา
ให้กมุนน้ำเลี้ยต่ออยู่ค่ะ
สองอันไอ้น้องนี่
ให้กมุนน้ำเลี้ยต่ออยู่ค่ะ
เหรอ แซ่บบ่นี่ล่ะ
จับอยู่ครับ
เด้อ นัวบ่เผ็ดบ่
นัวนัวนัวปลาแดกแล้วนัว
สู้เน็ตเน็ตเน็ตสู้
เด้
แสดงว่าเราใส่ซ่าอะไรอยู่
ว้ายว่าไปอีกละ
แต่ว่าพริกเราปลูกเองที่
บักพริกกวนสั้นให้บักพริกขี้หนูนี่ยายพวง เจ้าพริกหยังใส่ พริกดิบบ่สิว่าดิ
พริกหยวกนี่
เหรอ มันไปเนี่ย
โอ้ยไม่หยังเนาะบ่แก
เอานมเหมือนไป
บ่บ่ทันได้เบิดเป้าขายเปียง
ว่าแม่นกูอยากกันนะกินก่อนได้บ่
บ่บ่ได้
ยังมีหาเอามีคนเหมาจังหาเอาตัวเนาะ
บ่ได้
ตะกี้กูขายน้ำคนเหมาอันคนบ่ทันได้เหมากูยังขายก่อนเนาะ
กูถือฮักแล้วว่า
เออ มันพอแต่เพิ่นเหมามากูยังค่อยหักเอาดิ ไปหาแล้วมาเถียงกินดี
ยิ่งแม่พี่บอลยิ่งยิ่งยิ่ง
ที่บ่ทันได้เราบ่ได้เล่นน้ำสู โอ้ยเนาะโอ้ยเราเนาะ
เดี๋ยว
เอาพระเอกเต้ฝากเพลงใหม่แน่เพลงหยังก่อน
ใส่กูคืออยู่หม่องเก่าอยู่
เพลงใหม่เพลงไปอัดไหม
ครับเอากับฝากไปน้อง FC ครับ กราบพ่อแลลูกแพ้รักครับ
กราบพ่อแล
ลูกแพ้รัก
โอ้กราบพ่อแลลูกแพ้รัก
ครับอีแมปซานุมันครับ
โอ้ยว่าไปละ
อีแมปซานุมัน
ครับฝากพี่น้องติดตามครับ
ฝากติดตามเร็วๆนี้นะครับ พี่น้อง
เอากันปล่อยบ่เฮ้ย
คือมื้อนี่เพิ่นปล่อยเพลงคำลา
ปล่อยพร้อมกันเลยบ่
ไม่
ปล่อยทีหลังนะครับ ฝากพี่น้องคอยซอยเชียร์นำกันแล้วกันนะครับ สำหรับเพลงนี้ โอ้ย
พี่น้องฝากเพลงเชียว
ของบักโดก่อน
เออ เพลงเชียว
เอาคือเชียวหลายแท้
ฮะ
คือเชียวหลายแท้
ไม่เชียว
มึงนี่นับญาตินับหมู่บ่ได้ บ่นี่ไปใส่หาแต่เชียวแต่หมู่ติ
ไปมันยังบ่ตายตะ
เด้แม่นบ่
ตรงนั้นยังบ่ตาย
เขายังแล่นซอยติ
พี่น้องเด้อ ซอยกันสนับสนุนพี่น้องครับ ซอยกัน ซอยกันแซ่บพี่น้อง พี่น้องฟังม่วนแท้แน่นอนพี่น้อง
ไอ้แอดแล้วบ่มีเสี่ยวเด้ แล้วมีแต่เมียเด้ บ้านนั้นบ้านนี้เด้
เอา มีเมียใครก็คือมีผัวอยู่เด้ล่ะ บ้านนั้นบ้านนี้
บ้านนั้นบ้านนี้ก็สิไปหยัง น้องสวงไป
ว่าละตัว ว่าเว้าลงจากว่าตัดออก
บ่ตัด เอาลงสดๆ ไปเลย
น้องสวงนั้นไหลบ่ทัน
ว่าไป เออ
ละน้องกรุงศรีเด้อว่านั่น
อีหยังก็ อีของใส่หมูปาก
ไว้กองใส่แฮะ
โอ้เตี๋ยวมันนี่
อีสมเด็จ
เอ้ย อีสมเด็จ
กองใส่ดังอยู่
บ่แม่น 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 บัวขาว
อีบัวขาว อีนกกดหอย
เออ อีนก
ต้องเหมือนสีผมว่านกกดหอยเนาะ
โอเค โอ้ นี่เด้ อีจ้อยๆ อีโกสุมนี่ อีท้องนี่ แทบ แทบ
ดูดิ เฮ็ดงานเป็นขบวนเนาะ
แน่นอนที่สุด เอาอีฟ้าวสด ฟ้าวสด ตำบักหุ่งมันได้ไข่เคียงก่อน
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
เอาแต่บ้านเรากลับมาแต่บ้าน บ้านเรา บ้านไทยมาฮอด บ่ค่ายเคียงให้อีหลีนี่
บ่แซ่บอยุ่นบ่
ตะหนาไปมั้งเนี่ย
บ่ค่ายเคียงมันค่ายตาไหลติ
มันค่ายตัว
ก้อนกูเนี่ยสู
จอแน่ตอนปาน
ใส่บักหอยสู แล้วเราก็หันที่ตอนบักหอยดู
มันกูตายกับมึงโง่เลย
คุยไปไหมนี่
แต่ว่าเราตำสูตรได้ เราคือใส่ผักกาดก่อนเมื่อ
เอา มันเป็นสูตรทะเล
จังบ่ได้หาผักมากินกับยากตัวบ่จักติ
สูตรวิโสโอหัง มึงเคยได้ยินบ่ สูตรของเต้
ที่ซ่อนเยอะ
คันเกิดอยู่นี้ก็บ่มียาแล้วเนาะสู เขาก็ไปเบิดละยาแล้วล่ะ
เล่นจังได๋สอนได้เนี่ยล่ะ สอนได้เล่นนำ ให้กูเล่นนำสูเนี่ย
ตั้งสอน
อันสูคือพากันเฮ็ดกลุ่มเฮ็ดหยังสร้างเล่นนำกันนี่ แต่กูเล่น ให้กูได้เว้าเปลี่ยนนำสูเนี่ย อันนั้นเสีย
มาสร้างสอน
เออ
คือเสีย
อันมื้อใดก็เอาเถอะ เอาเถอะ เอาเถอะ พะนะ มาเถอะ มาเถอะ พะนะ เอิ้นกัน
ไปเก็บก้อนหินล่ะ คุยพาแอดเล่นมาเก็บล่ะ
คน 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 กับบักโด กับบักโด
อันนี้ละ กูไปเล่นความแต่เป็นเด็กน้อยนี่ ไปเล่นชั่วโมงละ 10 บาทแต่กี้เนาะ มันจังเอาแนวใส่หูเด้บัดนี้ มึงมาทางนี้ มึงมาทางนี้ มึงยี่ช่วยกูหน่อย ช่วยกูหน่อย พะนะ เสียงเว้ากันนี่ล่ะ เล่นเกมแนวนี้ล่ะ คือมันพี่บีนี่ล่ะ คันกูจื่อบ่ผิด
แต่กี้
พี่บี พี่บีเอกสวัสดิ์ไปยังซั่น สร้างห้องเล่นด้วยกัน ขายรหัสให้กันพุ้นเด้ มากูซื้อตัวแน่น้อง
ยาจะมาซื้อ
มึงได้จักขีดแล้วเนี่ย มึงได้จักเวลแล้ว
หยุดกับลูก
ได้จักเวลแล้ว
ฮะ
ได้จักเวลแล้ว
สองครึ่ง เอามันคือบ่ออกมาสัว มันคือทนหมอกเถอะ เอามันตายแล้วตัวนี้
หมอบลงกับที่
ตายจังไหนมันมีฮอยตีนกับบักโดผู้หนึ่ง
บอกมึงบอกกันไว้ บอกกันไว้
มันยิงกูบุญบักหนึ่ง
ล้มแล้ว ล้มแล้ว ล้มแล้ว
ไปเรียนมาเรียนหนีหมู่
เออ ดอกแก๊บเฮาเปียก หมอบไว้ หมอบไว้ สู้เขามาได้ดอก ดอกแก๊บเราเปียก
อันไหนมันเก่าก็เก็บไว้เนี่ยอันนั้น
เก็บไว้อย่าง
โอ้ ตายหมด
เอานี่ล่ะคือ เวลาเขาเอิ้นว่าช่วงคลายเครียดนะครับ ช่วง
ก้อนหินอยู่แซก ก้อนหิน ช่วง ต้นไหนเจ้าแซก ก้อนหินต้นไหนเจ้า
ข่อยบ่มียา
บ่มียาตินี่เด้ อยู่บ้านแพงเด้
ก้อนหินต้นไหนเจ้ามันมีคนหนึ่งเปล่ามา
คือ
ก้อนหินอยู่ต้นไหนเจ้า
สิไปจังไหน ข่อยบ่มียา ข่อยบ่ปั๊มยาบ่ได้เนี่ย
เรื่อยๆ ไปลุมเจ้าเรื่อย
บ่แม่นนั่นแหละ ก้อนหินอยู่ต้นไหนเจ้าแหม่ มันยิงกันแหม่
ไปเอารถก่อน ไปเอารถบัสก่อน
รถบัสหยังอีก
เอาแต่เก่ามันแล่นไปเอารถบัสดีๆ ดิ รถอันพวกเกียร์มึงสิ
เออ แล่นมานี่ล่ะ
เออ นั่นล่ะ ไปเอารถบัส
ตัวหัวมั้ง
เฮากำบังดิ
แม่นมัน เออ บ่มันยิงกัน
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
เราตัวหนึง
เออ นั่น
บอกมันไปซอยหลวงพ่อน้อมนะอยู่วัดนั่น
หลวงพ่อน้อมเราไปบิณฑบาตบ่ได้
เออ ไปบิณฑบาตบ่ได้ โจรปองไร่แล้ว
ข้างหลังอีกตัวหนึงมัน
ผู้ใดบ่า
ไม่จ้าร้อยบ่
อยากร้อยเลย
คุณร้อยติ นี่นะครับ คือเวลาช่วงรีแลกซ์ของทีมงานนะครับ พระเอกนางเอกดาวตลก
ยามซ้อมก็ซ้อมบัดนี้
นะครับ ก็สิมาสุมหัวกันคลายเครียดนะครับ พี่น้อง คือ
ยามแลกก็แลกครับ
ยามรีแลกซ์เขาเอิ้นนะครับ
แต่ว่าบ่ค่อยอยากมาปานใดหรอกพี่น้อง บ้านนี่เผลอมาได้เจ้าของเสีย
อุ้ย สีกปากเขาอยู่ อิหยังเสียเนาะ เอาหยังมาไว้จังสิเสีย ปลาแดกบองปรุงนั่นเผ็ดหลาย กูฟาดลงกินมัน ฟาดลงให้หน้าพุ่น
ไปตายแล้ว
เออ เบอร์ 2 ผู้ใด
ตาตูว่า
คือกินบ่ปากแท้เนาะเพิ่นนี่
แซ่บดอก
แซ่บตา
เออ โพดเมียเฮ้ย เรียบร้อยเลยกู
กินมาบาด
เอา
ทั้งเขาขายเจ้าของ
ฟ้าวเซา ฟ้าวเซา เพิ่นเอิ้นโฮมแล้ว
ว่าก็กินเขาได้นะว่าไง
เพิ่นเอิ้นโฮมแล้ว
โอ้ย กูใหญ่กูสินอนก็บ่ได้นอน
ไปทำหน้าที่ของเราเลย มาตีมันนี่ใหญ่แสอยู่หั่น เด็กน้อยพวกนี้ ไม่รู้
ไว้เด้ ก้อยฟาน อยากกินก้อยฟานบ่
นั่น มึงอย่าให้นางเอกเป็นดาวร้ายนะ
เดี๋ยวก็ได้เห็น
เออ คือว่าปีนี้นี่ ได้รับบทหนัก บทหนักสะดอกนะครับ สำหรับ
สบาย
สบายมาก คือมันเปลี่ยนนิสัยแล้ว
ปีนี้ได้รับบทหนักแบกกระสอบเบิดปี
จะเว้าดูซุ่มแขวลำอะ
เออ
เออ ซุ่มแขวขาว
ได้รับบทหนักปีนี้ ยอหลังเบิด
<laughs> เอานะครับ พี่น้องฝากติดตามชมกันแล้วกันนะครับ ว่าพี่หนูบนสิรับบทใดในฤดูกาลนี้ของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ในการ
พี่น้องฮู้บ่ล่ะวะ
ลำเรื่องตัวกลอนทำนองลำเพลิน
ลำเพลินทำนองนะคะ
เอาลำเพลินทำนองครับ ลำเพลินก็ได้คือเอาดิล่ะ ลำเพิ่งสนขอนแก่นบ่
เอาหม้อเดียวกันกับสิตีกันดิ แม่
ค่ะ นะครับ พยายามได้กันน่ารักคือเก่า พี่หนูบนนะครับ เอ้ยไงนะครับ
ว้าย ไปแบบนี้ เดี๋ยวแต่มึงห้องเรียนหละ
ลูกไป โอ๊ย ลูกมาละ เอา นิมนต์ นิมนต์ นิกรม นิกรม
ไปตำเยอะ
เอาละเต้ เอาละเต้ กูว่าจมตายไปกินบน <laughs> จากย่อจานไปกินที่บนแม่ <laughs> พี่กักวะ ถือให้ที่สูง ไป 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 เอา
โอ้ แม่งเอ้ย กลางข้าก็เย็นๆ
ไปไหน
ฮ้อน เออ เผ็ด
ฮ้อน ตำบักหุ่ง เอานะครับพี่น้อง ทีมงานเพิ่นเอิ้นรวมแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ ไปพ้อกันครับคลิปหน้าครับ ช่อง แอ๊ดดี้ ผีเจาะปากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ